สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 22 ตุลาคมครับผมก็ยอดครับเราอยู่กับตัว GL Generation ในการวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำกันนะครับหลังจากที่ทองคำเนี่ยไปขึ้นไปถึงจุดเหนือสูงสุด all time new record นะครับที่ 4385 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาในรอบต่ำสุดในรอบหลายวันนะฮะมาที่ประมาณช่วง 4007 นะครับ ซึ่งเป็นการเทขายกำไรบางส่วน นักลงทุนนะจากการคาดการณ์และก็ความกังวลต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกาศตัวเลขนะฮะที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 24 นี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตัวการประกาศตัวเลข CPI หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การที่รัฐบาลอเมริกาโดน shutdown นะครับแต่ว่าก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะเริ่มกลับมาทำงานปกติได้แล้วนะฮะถ้าสามารถยื่นงบประมาณผ่านสภาคองเกรสนะครับแล้วก็รวมถึงข่าวสารเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับก็ทำให้ <coughs> นักลงทุนเนี่ยมีการแบ่งกำไรเทออกมานะครับทำให้ตัวทองคำเนี่ยลดลงมาเรียกว่า เกือบ 10% เลยนะฮะหลังจากนั้นมาดูในส่วนของตัวกราฟทองคำครับในส่วน Time Frame Day เนี่ยจะเห็นว่าจะเริ่มมีแรง buy กลับมาใน Time Frame ย่อยนะครับแล้วก็ Time Frame หลักเนี่ยยังคงมีแรง sell ค้างอยู่ตัวใน Day เนี่ยมีติดลงนะแต่ว่า volume ยังอยู่ในกลุ่ม buy อยู่นะครับตัวราคาแท่งเทียนเมื่อช่วงเช้านะฮะลดตัวอยู่บริเวณ 400 4ลดตัวมาอยู่บริเวณช่วงราวๆ 4004.5 นะดังนั้นเนี่ยราคาก็มีดีดขึ้นมาที่ 4114 นะครับเพราะช่วงนี้ราคาค่อนข้างผันผวนวิ่งค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละไม้ครั้งในการเทรดก็มี TPSL หน่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Time Frame H4 ครับตัวแท่งเทียนราคาเนี่ย ลงไปถึงตัวกรอบล่าง H4 นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยลุ้นอยู่ว่าหลุดกรอบกลางแล้วว่าถ้าหลุดกรอบกลาง H4 นี่มีโอกาสลงยาวแล้วก็ลงยาวจริงนะลงไปถึงกรอบล่างเลยนะฮะบริเวณ S2 4011 4004 หลังจากนั้นราคามี rebound กลับมาสามารถยืนอยู่ใน S1 ได้ ซึ่งถ้าเกิดราคายังสามารถยืนอยู่ใน S1 ได้แบบนี้นะมีโอกาสที่จะ 1 ก็คือวิ่งกลับไปทดสอบแนว pivot 4193 หรือจะวิ่งไป sideway อยู่บริเวณตรงนี้ก่อน แล้วก็รอเลือกทางอีกทีหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข CPI ในวันศุกร์นี้นะครับ มาดูในส่วน Time Frame H1 ครับ Time Frame H1 เนี่ยถ้าราคากลับไปอยู่ในกรอบหรือว่าสามารถ break out ราคาช่วง 4125 ได้นะครับ ราคามีโอกาสที่จะ กลับไปทดสอบตัว pivot 4193 ครับก็จะรอดูเพราะตอนนี้ Sto ในตัว H1 เนี่ยมีติดขึ้นนะครับ volume มีกำลังมีขึ้นแล้ว มีโอกาสนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เน้นถ้าไม่หลุด S1 นะครับก็คงเน้นย่อระบายย่อระบายขึ้นไปจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหลุด S1 ก็มีการลงมาที่ทดสอบแนวรับอีกครั้งที่บริเวณ S2 ครับผมแต่ผมดูแล้วน่าจะยืนบริเวณ S1 ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเล่นเป็นโซนจะปลอดภัยกว่านะครับผมแล้วก็มี TPSL ทุกไม้ด้วยนะครับและใครที่สนใจนะครับตัว GL Generation ในการช่วยในการวิเคราะห์เทรดตัวทองคำแล้วก็คู่เงินต่างๆแอดมาที่ Gen ครับมีตัว at ตัว G ตัว N C L U B ครับนะครับสามารถเอาไปทดลองใช้ได้ฟรีตลอด 14 วันนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์สดตอนตลาดเปิดตอนทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มผมนะครับ สวัสดีครับ